สวัสดีค่ะ 475 นี้นะคะ เรามาฟังกันต่อเลยนะทุกคนกับตอนที่มีชื่อนะคะว่าไล่ล่าจากระยะไกลตอนนี้นะคะมิ้นลงกริดแล้วนะคะ หรือว่านักตีดาบในตำนานนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับกริดอย่าลืมนะคะ ไปเป็น VIP กันได้นะคะ ที่ระดับกลางนะคะหรือว่า MBU นะคะ ก็สมัครกันเข้ามาได้เลยนะคะ ก็ตอนนี้ลงไปประมาณ 10 ตอนแล้วเดี๋ยวก็จะลงเรื่อยๆนะก็ไปฝากติดตามกันด้วยนะคะเดี๋ยวเราค่ะเดี๋ยวมาฟังกันเลยนะคะ กับตอนนี้นะคะ 475 ค่ะ ห่างออกไป 1,000 ลี้บนยอดเขา บนไหล่ของเขาปรากฏร่างของแมวสีเทาเงินตัวหนึ่งที่อ้าปากหาวอย่างเบื่อหน่าย ทันใดนั้นในตาหม่นมัวของเด็กหนุ่มก็ส่องประกายสว่างวาบ มุมมองที่อยู่บนท้องฟ้าสูงกลับมายังร่างกาย ระยะทาง 1,000 ลี้ พลังวิญญาณดวงตาที่ใช้ในการข้ามระยะทางมากแต่ทว่าพลังวิชาดวงตาไม่อ่อนแอลง กระทั่งมีพลังมากขึ้นอีกด้วย สีหน้าของเจ้าเฟิงแม้จะดูเหนื่อยล้าแต่ก็เต็มไปด้วยความยินดี หากสาวกลัทธิมารจันทราชาติรู้สถานการณ์ตอนนี้ของเจ้าเฟิง ไม่รู้ว่าจะรู้สึกตื่นตะลึงจะสิ้นหวังมากเพียงใด ระยะทางห่างไกลกว่าพันลี้สามารถติดตามผ่านระยะทางไกลได้ นับว่าเป็นวิชาดวงตาที่เหนือกว่าจินตนาการ แต่ทว่าในขณะเดียวกัน เป็นเพราะระยะทางที่ห่างไกล การใช้วิชาดวงตาอื่นๆ จึงกินพลังวิญญาณและพลังดวงตาไปมากกว่าปกตินับ10เท่า เป็นเรื่องดีที่เจ้าเฟิงได้ดูดกลืนแก่นแท้จิตวิญญาณพฤกษาไป ทำให้ดวงวิญญาณแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก เหนือกว่าขั้นนายเหนือแท้ระดับสุดยอดทั่วไป จากการวิวัฒนาการเล็กๆของดวงตาเทพเจ้า การควบคุมพลังดวงตาของเจ้าเฟิงก็ก้าวเข้าสู่ระดับใหม่ ทำให้พลังที่ใช้ในการข้ามระยะทางลดลงเล็กน้อย หลังจากที่เริ่มไล่ล่าจากระยะไกลไปครั้งหนึ่งสำเร็จ พลังดวงตาของเขาก็ยังคงหลงเหลืออยู่บ้าง เด็กหนุ่มนั่งลงขัดสมาธิไม่ช้าไม่เร็ว ฟื้นฟูพลังดวงตาที่เสียไป ระยะระหว่างการฟื้นฟูพลัง เจ้าเฟิงกระทั่งใช้เวลาในการทำความเข้าใจรายละเอียดของมรดก หอกจักรพรรดิเหมันและอนุสรณ์วายุอัศนีโบราณไปด้วย ห่างออกไปพันลี้วิหารโบราณในส่วนลึกของป่าเมฆาคล้อย ได้กลายเป็นเพียงซากปรักหักพังไป สาวกลัทธิมารจันทราชาติ สีหน้าหวาดกลัวลังเลในยามค่ำคืน ยอดฝีมือจำนวนมากกลับไม่มีความรู้สึกมั่นคง รายงานหัวหน้าสาขา ผู้เชี่ยวชาญในการแกะรอยหลายคน หลังจากที่ค้นหาซ้ำๆ ใช้วิชาที่ทรงพลังทั้งหลาย ทว่ากลับไม่อาจค้นพบกลิ่นอายที่แตกต่างออกไปได้ เงาหนึ่งกึ่งคุกเข่าอยู่บนพื้น ไม่นานร่างหลายร่างก็กลับมายังซากปรักหักพัง ไร้ซึ่งผลลัพธ์ใดๆ บัดซบ เสียงคำรามต่ำของหัวหน้าสาขาป๋าเทีย พัดฝุ่นดินให้ฟุ้งกระจาย สร้างลมรุนแรงท่ามกลางแสงสลัวยามค่ำคืน กลิ่นอายน่าสะพรึงพรึงราวกับสัตว์ปีศาจตัวยักษ์ หัวหน้าสาขา ผู้น้อยสงสัยว่าวิชาดวงตาของเจ้าเฟิงนั่นจะสามารถใช้ออกด้วยระยะทางไกลได้ น้ำเสียงแผ่วเบาของผู้คุ้มครองโหยวม่อดังขึ้นอย่างระมัดระวัง เมื่อครู่นางได้ถูกวิชาดวงตาของเจ้าเฟิงควบคุม สร้างความเสียหายอย่างมาก ให้กับสาขางูหลามยักษ์วารีทมิฬที่นางทุ่มเทฝึกฝนมาก็ถูกฝังไปพร้อมกัน สำหรับเจ้าของเนตรสวรรค์นั้น ผู้คุ้มครองทั้งหวาดกลัวและเกลียดชัง มีเหตุผล พวกเรามีจำนวนมากกว่า ทั้งพลังต่อสู้ของท่านหัวหน้าสาขายังไร้เทียมทาน แม้ว่าเจ้าเฟิงจะแข็งแกร่ง เด็กนั่นก็ไม่กล้าที่จะนำร่างเข้ามาเสี่ยงอันตราย สายตาของผู้คุ้มครองศพโลหิตสั่นระริก อดที่จะผงกศีรษะไม่ได้ ยอดฝีมือของลัทธิมารจันทาชาติ บริเวณนั้นล้วนมีสายตาที่ดี ข้อสันนิษฐานนี้น่าเชื่อถืออยู่หลายส่วน เป็นไปได้ จะยังไงเนตรสวรรค์นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่สามารถจับต้องได้ แต่มันก็ยังมีคำถามอยู่ ให้เด็กเจ้าเฟิงนั่นสามารถค้นหาฐานทัพของเราได้อย่างแม่นยำเช่นนี้ได้ยังไง สายตาของเจ้าตำหนักโยหลงพันเย็นเยียบ กวาดตามองสาวกลัทธิมารจันทาชาติในบริเวณนั้นผ่านๆ หลายคนผวาไปกับสายตาของเจ้าตำหนักโยหลง เจ้าจะบอกว่าในพวกเรามีสายลับอยู่งั้นเหรอ ท่าทีของหัวหน้าสาขาป่าเถี่ยเคร่งเครียดขึ้น เขาเลียริมฝีปากเผยสีหน้าโหดเหี้ยมออกมา ทันใดนั้น สาวกลัทธิมารจันทาชาติต่างรู้สึกไม่ปลอดภัย แต่ละคนมองหน้ากันสีหน้าตื่นตัวระแวดระวัง ข้อสงสัยของเจ้าตำหนักโยหลง ได้ทำให้บรรยากาศเลวร้ายยิ่งขึ้นไปอีก หลายคนเกรงร่างไม่กล้าที่จะประมาทแม้แต่เสี้ยววินาที เวลาผ่านไปจนถึงยามเที่ยงคืน เนตรสวรรค์ก็ไม่ได้ปรากฏขึ้นอีก หัวหน้าสาขาป่าเถี่ยและสาวกของสาขาเอ่ยถามคำถามกันไปมา เมื่อแสงสว่างเริ่มสาดส่อง ซากปรักหักพังก็เกิดเสียงกรีดร้องขึ้น นี่เป็นสายลับคนที่สามแล้วที่หัวหน้าสาขาเราฆ่า ผู้คุ้มครองทั้งหลายมองหน้ากันด้วยสีหน้าว่างเปล่า มามัวแต่สงสัยกันแบบนี้ไม่ใช่แผนการที่ดี เจ้าตำหนักโยหลงส่ายศีรษะ เขาไม่รู้ว่าต้นเหตุทั้งหมดอยู่ที่ตัวเอง วันต่อมาดวงอาทิตย์ร้อนแรงได้ลอยอยู่กลางศีรษะ สาวกลัทธิมารจันทาชาติสีหน้าเหนื่อยล้า เร่งรีบไปตลอดทาง การป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการโจมตี เราจัดการสำนักจันทร์สลาย ข้าไม่เชื่อว่าเด็กนั่นจะต่อต้านได้อีก หัวหน้าสาขาป่าเถี่ยเลิกสอบสวนในที่สุด ตัดสินใจที่จะโจมตีด้วยตัวเอง ผู้คุ้มครองทั้งหลายไม่คัดค้าน หากจะพูดในยามนี้ศัตรูอยู่ในที่แจ้งเราอยู่ในที่ลับ นี่ย่อมเป็นวิธีการที่ดีที่สุด ยอดฝีมือนับสิบและสาวกลัทธิมารจันทาชาติที่ทรงพลังแข็งแกร่งขี่นกพุ่งทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า ครึ่งวันต่อมาเนตรสวรรค์ก็ยังคงไม่ปรากฏขึ้น วิชาดวงตาของเด็กนั่นคงต้องใช้พลังมาก ไม่อาจที่จะใช้อย่างต่อเนื่องได้ สาวกลัทธิมารจันทาชาติหลายคน อดที่จะยิ้มแย้มไม่ได้ บรรยากาศเคร่งเครียดระหว่างเดินทางจึงผ่อนคลายลง เช้าวันที่สอง สาวกลัทธิมารจันทาชาติบางคนพลันรับรู้ได้ถึงแรงกดดันที่ไม่อาจมองเห็น เมื่อแหงนศีรษะขึ้นมอง ดวงตาขนาดยักษ์เย็นเยียบปรากฏขึ้นกลางเวหา ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ปรากฏขึ้นเหนือศีรษะ มาแล้ว สาวกลัทธิมารจันทราชาติหัวใจสั่นสะท้าน คนส่วนมากรู้สึกถึงแรงกดดันจนไม่อาจที่จะหายใจได้ ทุกคนระวัง คนระดับสูงต่ำของลัทธิมารจันทราชาติต่างอยู่ในสถานการณ์อันตราย ไอเด็กน้อย หากไม่ยอมมาตาย ผู้นำผู้นี้จะฆ่าคนของสำนักจันทร์สลาย ทำลายสำนักของเจ้าทั้งสำนัก หัวหน้าสาขาปาเทียท่าทีโหดเหี้ยมดุดัน เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยจิตสังหาร ขวานเหล็กยักษ์ที่เต็มไปด้วยรอยเลือดเกอะกังเต็มไปด้วยกลิ่นอายกระหายเลือดหดหู่ถูกวาดออกไปยังท้องฟ้า แม้ว่าการโจมตีของหัวหน้าสาขาป่าเทียจะแข็งแกร่ง สามารถจัดการผู้ฝึกตนขั้นนายเหนือแท้ทั่วไปได้อย่างง่ายดายแต่ว่าการโจมตีนั้นราวกับจู่โจมความว่างเปล่า ดวงตาที่ลอยอยู่กลางท้องฟ้าไร้ซึ่งผลกระทบใดๆ เนตรสวรรค์คงอยู่สองสามลมหายใจ ไม่ได้โจมตีสาวกลัทธิมารจันทราชาติอย่างชัดเจน เนตรสวรรค์เผยความรู้สึกเย้ยหยันออกมา ก่อนจะจางหายไปโดยไร้ซึ่งร่องรอย สาวกลัทธิมารจันทราอดที่จะถอนหายใจยาวอย่างโล่งอกไม่ได้ แต่ทว่าเมื่อมองดูด้านล่าง นกที่ทุกคนขี่อยู่พลันส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนออกมา จิตใจปรวนแปรบ้าคลั่ง ทะยานร่างลงไปยังพื้นดินอย่างเสียสติ เกิดอันใดขึ้น ไม่ดีแล้ว ทุกคนระวัง สาวกระดับสูงต่ำของลัทธิมารจันทราชาติเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ผู้คนคาดไม่ถึงว่าสัตว์เลี้ยงของตนเองจะบ้าคลั่งไป นกที่แข็งแกร่งเหล่านี้พุ่งจากท้องฟ้าลงไปยังพื้นดินสิ้นชีวิต สถานการณ์นั้นกระทั่งสิงโตยักษ์เพลิงบินของหัวหน้าสาขาป่าเทียเอง ก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น ลู่ชื่อของข้า ดวงตาของหัวหน้าสาขาป่าเทียถลนออก
แทบจะเสียสติไปแล้ว เหงียนศีรษะคำราม สิงโตยักษ์เพลิงบินของหัวหน้าสาขาป๋าเถี่ยมีพลังต่อสู้ในระดับเดียวกับขั้นนายเหนือแท้ เป็นสัตว์วิเศษที่ล้ำค่า แต่ทว่าในยามนี้สิงโตยักษ์เพลิงบินพลันบ้าคลั่งไป สลัดผู้เป็นนายลงจากหลังก่อนที่จะทะยานลงสู่พื้นดินกลายเป็นกองเลือดกองหนึ่ง จากท้องฟ้าพุ่งลงมายังพื้นดิน แรงของมันน่าหวาดกลัวเพียงใด ไม่ต้องเอ่ยถึงขั้นนายเหนือแท้เลย แม้จะเป็นผู้สูงศักดิ์ในขอบเขตแก่นก่อกำเนิด ก็ต้องร่างแหลกสลายหากต้องลงมาเช่นนั้น การปรากฏตัวขึ้นของเนตรสวรรค์ครั้งนี้แม้ว่าจะไม่ได้สร้างความสูญเสียให้กับคน แต่ทว่าทำให้สัตว์ขี่ทั้งหลายของลัทธิมารจันทราชาติตายลง อย่างน้อยสัตว์ขี่ที่เป็นกำลังหลักก็ตายหมด ในสามสวรรค์ของขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริง สามารถบินได้ด้วยตนเอง แต่ทว่าการบินติดต่อกันก็ยังคงเปลืองแรง จำต้องใช้สัตว์ขี่แทนการเดิน สำหรับขั้นมนุษย์แท้ สามารถบินได้หลายร้อยลี้ ปราณจิตวิญญาณจึงจะหมดลง สำหรับขั้นนายเหนือแท้ แหล่งกำเนิดจิตวิญญาณกว้างใหญ่ไพศาล สามารถใช้ไอสวรรค์ได้ สามารถบินได้หลายพันลี้ ชั่วครู่ต่อมา สาวกลัทธิมารจันทราชาติตั้งสติได้ ใบหน้าเต็มไปด้วยความเศร้าสร้อย จะยังไงสัตว์ขี่ของทุกคนต่างก็เลี้ยงดูมานานทุ่มเทฝึกฝนเป็นอย่างดี รายงานท่านหัวหน้าสาขา สัตว์ขี่หลักของพวกเราสูญเสียไปทั้งหมด หากเปลี่ยนเป็นใช้สัตว์ขี่สำรอง ต้องใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งเดือนจึงจะสามารถไปถึงสำนักจันทร์สลายได้ สาวกของลัทธิมารจันทราชาติคนหนึ่งเอ่ยขึ้นด้วยใบหน้าเศร้าโศก ยอดฝีมือผู้คุ้มครองสีหน้าเลวร้ายลง รู้สึกถึงอันตรายเป็นอย่างมาก เจ้าเฟิงผู้นี้แม้ว่าจะไม่ได้ทำให้คนต้องเสียหาย แต่ทว่าการเคลื่อนไหวของสาวกลัทธิมารจันทราชาติต้องเชื่องช้าลงหนึ่งเท่าตัว คนของลัทธิมารจันทราชาติต้องใช้เวลามากกว่าเดิมอย่างน้อยถึง2เท่าจึงจะสามารถไปถึงยังสำนักจันทร์สลายได้ เจ้าเฟิงผู้นี้ไม่คาดคิดเลยว่าจะฉลาดเพียงนี้ อย่าได้บอกข้าเชียวว่าตระกูลของเขาเป็นตระกูลนักฝึกสัตว์นะ ในตาของผู้คุ้มครองอยู่ม่อเผยความประหลาดใจออกมา หากไม่ใช่เพราะเหตุนี้ นางก็ไม่อาจจะทำความเข้าใจได้ว่าเจ้าเฟิงใช้วิชาดวงตาทำให้สัตว์ขี่ของสาวกลัทธิมารตายได้อย่างไง เมื่อเดินทางไประยะหนึ่ง สาวกลัทธิมารในกองกำลังรักษาระยะห่างบางคน ก็จะแหงนศีรษะมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ในเสี้ยวพริบตาวันที่สองก็ได้ผ่านพ้นไป แม้จะเป็นเช่นนั้นสาวกลัทธิมารจันทราชาติต่างก็หวาดกลัว แม้จะต้องบินไป เราก็ต้องทำลายสำนักจันทร์สลาย แล่เนื้อไอ้เจ้าเฟิงนั่น ทำให้มันได้ลิ้มรสความทรมานทั้งหมด สีหน้าของหัวหน้าสาขาปาเทียเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยม คืนวันที่3เนตรสวรรค์ปรากฏขึ้นกลางอากาศอย่างไร้ซึ่งการเตือน กลิ่นอายของมันคลุมเครือเป็นอย่างมาก มาแล้ว สาวกลัทธิมารจันทราชาติที่ให้ความสนใจพลันตวาดออกมา เสียงแหวกอากาศดังขึ้นเสียดเข้าไปในแก้วหู ทิ่มแทงเข้าไปในดวงวิญญาณราวกับคมมีดที่ตัดผ่านอากาศ ระวัง เจ้าตำหนักโยหลงพลันรู้สึกคุ้นเคย ใช้การป้องกันปราณจิตวิญญาณออกมาอย่างไม่รู้ตัว แต่ทว่าเมื่อสายลมนั้นทิ่มแทงและเสียงเตือนถูกเอ่ยออกไป ทั้งหมดก็สายไปแล้ว คมมีดสายลมสีเขียวส่องประกายตัดผ่านอากาศออกมาอย่างไร้การเตือน บุรุษในชุดผ้าไหมสีขาวผู้คุ้มครองซานหลิงกรีดร้องโหยหวน ปราณจิตวิญญาณป้องกันของผู้คุ้มครองซานหลิงถูกใช้ออกไม่ทันเวลา ถึงยามนั้น คมมีดอากาศก็ได้ตัดร่างของเขาเป็นสองส่วนไปแล้ว สาวกลัทธิมารต่างก็สูดลมหายใจเย็นเยียบเข้าไป ผู้คุ้มครองซานหลิงตายแล้ว ผู้คนต่างหวาดผวาอย่างหนัก ความรู้สึกนั้นราวกับเดินอยู่บนขอบผา หากประมาทแม้เพียงเล็กน้อยก็อาจจะต้องตายตก เมื่อเนตรสวรรค์จัดการไปหนึ่งคน ก็เผยแววเยาะเย้ยออกมาแล้วจางหายไปไร้ซึ่งร่องรอย สาวกลัทธิมารจันทราชาติรู้สึกราวกับว่าน้ำหนักที่แบกอยู่บนบ่าหายไป แต่ทว่าเพียงแค่เบนสายตากลับมาความเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้น วายุอัศนีเนตรเทพเจ้า เนตรสวรรค์กลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้ได้เปลี่ยนเป็นสีเขียวดูล่อลวง พลังธาตุแปรเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง กลุ่มก้อนเพลิงวายุอัศนีสีใสระเบิดขึ้นบนร่างของผู้คุ้มครองโหยม่อ สตรีในชุดสีดำกรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวด ร่างกายถูกเพลิงวายุอัสนีเผาไหม้ การโจมตีผ่านจากกายเนื้อแทรกซึมเข้าไปในเผาไหม้ดวงวิญญาณ ผู้คนที่เห็นภาพนั้นหัวใจชาหนึบ นางไม่มีพลังสายเลือดที่แข็งแกร่งอย่างเจ้าตำหนักโหยวหลง ทั้งหลังจากที่เจ้าเฟิงบรรลุขั้นนายเหนือแท้ไป เปลวเพลิงวายุอัสนีในร่างก็มีคุณภาพเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง จบไปแล้วนะคะกับ EP นี้นะคะทุกคนยังไงก็เดี๋ยวไปฟังกันต่อกับ EP ถัดไปนะคะ